แล้วหลังจากที่คว้าแชมป์อีคอนมานี่ผลงานดีทั้งทีดีคีนทั้งจุ๊บจุ๊บนี่
ใช่
ผู้เล่นที่กลัวที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นี่กลัวใครไหมหรือไม่กลัวเลย
ก็ไม่กลัวพี่ แต่ก็ถ้าหากว่าใครเป็นคู่แข่งที่น่ากังวลที่สุดก็คงเป็นควักอะครับ ของเกาหลีครับ
อ่า ควักของเกาหลีเนาะแล้ว
ใช่ครับ
ถามนิดนึง แล้วความมั่นใจของคุณตอนนี้นี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คุณจุ๊บ
ผมเหรออ่าหนึ่งร้อยพี่หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเองนึกว่าประมาณสองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หาที่นั่ง ก็หนึ่งร้อยพี่อะพี่พี่ถามถามคนนี้ไหม
ทีดีคีน เป็นยังไงบ้างแต่งตัวหล่ออย่างเลยวันนี้ ใครมาส่ง
นิดหน่อยพี่
วันนี้ใครมาส่ง
ห้องสั่งเช็คเอาท์ว่าคุณชนาธิ
พ่อพ่อครับ
พ่อบอกว่าไงบ้างตอนมาส่ง
ป คุณชนาธิปสงครามค่ะ
ก็ขอถ่ายรูปทีหนึ่ง ถ่ายรูปลงไง
ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์
อ่า
ลงเพจเอ้ยลงเฟซตัวเอง
อ่าวันก่อนพี่ฟังรายการพี่กุยพี่กุยพี่กุยจีดีคีนรู้จักเนาะ อากุยนะต้องเรียกอากุย
ใช่ครับ ตังคุยตังคุย
อากุยอะแซวเลยบอกว่าถ้าเกิดทีดีคีนสามารถคว้าเหรียญทองได้นะต้องเรียกเสี่ยเม้งเลยนะ <laughs> เออ
เดี๋ยวเพลงเนี่ย
ต้องเรียกเสี่ยเม้งเลยพี่กุยแกแซววันก่อนพี่ดูรายการอยู่พอดีอ่ะถามน้องนิดนึง มีโอกาสไหมที่คีนกับจุ๊บจะไปเจอในรอบชิง
มันก็มันมีครับมันมีแน่ๆแต่ว่าก็ลุ้นแค่ตอนจับสายอย่างเดียวว่าจะอยู่ก้อนเดียวกันไหมถ้าอยู่ก้อนล่างกับบนก็มีลุ้นครับมีลุ้นแน่นอน
อืมมีผู้มีผู้เล่นคนไหนไหมในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ที่เรากลัวที่สุดหรือว่าเราไม่กลัวใครเลย
ก็ก็นั่นแหละครับเกาหลีแหละเกาหลีควักมันเล่นดี
อ่า
แล้วทัวร์เดี่ยวมันคงได้ระเบิดพลังแบบของตัวเองเลยอะเล่นแบบเต็มข้อมันอะ
อ่า
แต่ก็มีแบบพวกเวียดนามอะไรจีนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นตัวสอดแทรกที่น่ากลัวอยู่แบบแบบอย่างซูบินอะไรเงี้ยก็เล่นได้ดีทัวร์อีคอนเนี่ย
เกา อืม อ่า
แบกทีมอยู่แต่ว่าเพื่อนอาจจะเล่นไม่ดีแต่พอเดี๋ยวพอวันนี้แข่งเดี่ยวอาจจะได้โชว์ของ
อ่า อืมแล้ว
รวมไปถึงจีนที่จีนที่เขาโดนกักตัวไว้ไม่ให้มาเล่นอีคอนนะแบบยูเหวินกับ
ยูเหวินใช่ไหมอ่ายูเหวิน
กับกาเทน
อืม
กาก้าเงี้ยโดนกักไว้ไม่ให้มาแข่งก็ต้องดูว่าอารมณ์มันจะเป็นยังไง
อ่า อ่า อืม
อาจจะห่อเหี่ยวก็ได้
อ่าอ่าอ่า
อดแข่งทัวร์ใหญ่
เนาะไม่ได้ไม่ได้แข่งมาไม่ได้แบบประเดิมสนามเครื่องมันอาจจะไม่ร้อนก็ได้อะเนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นได้
ไม่รู้เขามี
อ่า
เหตุผลอะไร
อ่ะโอเคถามประมาณนี้แล้วกันก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองคนโชคดีแล้วกันนะครับแล้วก็มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆชาวไทยที่ดูอยู่ไหมตอนนี้สำหรับกีฬา FC ONLINE อ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่สามารถลุ้นเหรียญทองได้ถ้าเกิดพวกคุณคว้าได้นี่คุณคือวีรบุรุษเหมือนพี่บาสสมรักคำสิงห์เหมือนกับพี่ๆอีกหลายๆคนเลยนะมีอะไรจะฝากถึงชาวไทยบ้าง
ครับก็ฝากเชียร์ผมกับ อาทีดีคีนนะครับในการแข่งขัน FIFA Online หรือชื่อเกมใหม่ก็คืออะไรนะชื่อเกมอะไรนะ
F
อี เอ เอฟ ซี ออนไลน์
อี เอ อี เอ เอฟ ซี ออนไลน์ครับก็ฝากเชียร์พวกเราแล้วพวกเราก็จะพยายามเอาเหรียญทองกลับมาให้ประเทศไทยให้ได้ครับ
อืม กลับมาแล้วยังรู้จักพี่อยู่นะ ถ้าเกิดสมมติได้เหรียญทอง
<laughs> รู้จักพี่รู้จัก
รู้จักนะ โอเค อ่ะทีดีคีนล่ะทีดีคีน
เวสโอเอสสี่
มีอะไรอยากจะฝากถึงชาวไทยไหม
ครับก็ฝากติดตามครับ เพราะว่าครั้งนี้สปอร์ตก็ส่งทั้งหมด เจ็ดเกมเลยครับ ก็มีลุ้นมีหลาย ๆ เกมที่ได้ลุ้นครับ ก็แบบเผื่อจะตามไปเชียร์กันต่อ เพราะว่าเหมือนเหมือนซีเกมครั้งที่แล้วที่พวกผมได้เหรียญทองก็อยู่ๆกองเชียร์ก็มาจากไหนก็ไม่รู้ครับไม่ใช่คนที่ดูฟีฟ่าด้วยซ้ำครับก็คือมากันเยอะมากครับ
อืม อืม
เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นไทยหนึ่งเดียวเนี่ยแหละครับแบบอยู่ๆเขาก็มาเชียร์แบบ
อืม
เป็นใครก็ไม่รู้ครับในคอมเมนต์คือแบบไม่รู้จักจริงๆอ่ะแบบไม่เคยดูฟีฟ่าอะไรเงี้ยเขาก็แวะมาก็คงน่าจะช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจที่ดีได้เลยครับ
อ่า อืม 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 อยากจะให้พี่วิเชียรติดขอบสนามไหม
อุ้ยหมายต้องเตรียมอัดฉีดเลยอย่างเงี้ย
<laughs> พี่วิเชียรติดขอบสนามนี่ไม่ได้แบบว่าทำลายสมาธิพวกน้องๆนะ
ถือว่าก่อกวนฝั่งตรงข้ามได้ดี
<laughs>
ล่าสุดแบบล่าสุด เป๋เลย
เออ เออ
จีนแมนซิตี้เป๋เลย
เออ งั้นพวกคุณต้องส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ผมแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะตามคุณไปเชียร์ขอบสนามเลยแล้วกัน เออ ได้ไหมเสี่ยจุ๊บ
เอาไงพี่
ได้ไหมเสี่ยจุ๊บ
ได้ครับ เดี๋ยวให้อาทีดีคีนโอนตังค์ไปให้พี่ได้ครับ
อ่า แล้ว แล้วไอ้ ไอ้ผมพาล่ามไปด้วยไหม ให้ผมพาล่ามไปด้วยไหม เผื่อแบบว่าไปใช้ในการสื่อสารเวลาไปประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ไม่ที่แข่งเขาคงเขาเขาคงมีล่ามให้พี่
อ๋อ <laughs> ดูยิ้มแบบ ดูยิ้มแบบแบบหวานๆนะ เวลาพูดถึงล่ามอะไรเงี้ย
ยิ้มอะไรยิ้มอะไร อะไร